สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ Maruko ก็อ่ากำลังจะ ขับรถมาชมวิวแถวๆบ้านเนาะ ก็บรรยากาศก็ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆดูสิบรรยากาศแถวๆต่างจังหวัดมันจะเป็นอย่างนี้คือแบบว่าสูดโอโซนได้เต็มร้อยเลยค่ะ ไม่ต้องได้ซื้อนะคะ โอโซนแถวบ้านเรา อยู่ในเขตของอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ค่ะ ก็ ตื่นเช้ามา <laughs> ไม่ได้ยังไม่ไม่ได้เออเขาเรียกว่า ตื่นมาก็ เช้ายังเช้าอยู่นะคะ ตอนช่วงเวลานี้ก็คือเวลาหกโมง แต่ก็เนี่ยค่ะขับรถไปด้วย <laughs> ขับรถไปด้วยก็อ่ารถมาข้างหลังเดี๋ยวหลบก่อนผ่านไปแล้ว <laughs> ตอนตื่นเช้ามาก็ขับรถขับรถเที่ยวค่ะ คือแบบแบบชมบรรยากาศอะดูดิคือแบบว่าอันนี้คือเป็นที่ของข้างวัด หรือว่าอ่าคลองเป็นสวนสาคลองของสาธารณะเป็นของประจำหมู่บ้านนะคะดูสิคือแบบอือ อากาศร่มรื่นมากเลยนี่เวลานะตอนนี้ก็เป็นวันอ่าวันจันทร์ เวลาก็อยู่ที่ประมาณหกโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆคะ ดูสิบรรยากาศแบบว่าโอ้โห เสียงนกร้องคือเขาเรียกว่าโอโซนน่ะผีเสื้อบินอะไรเงี้ยดูสิแบบ ออกมาออกกำลังกายแล้วก็เดิน ออกกำลังกายขึ้นมันบรรยากาศฟินค่ะรับไปเลยโอโซนค่ะร้อยร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยค่ะไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นดูสิดอกไม้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของพ่อของ Maruko นะคะที่ยืมมาขี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้ารถของคน คนพิการเนาะ เขาขี่ง่ายมากเลยค่ะเนี่ยรถคันนี้อันนี้ก็จะเป็นต้นสาระที่ Maruko เขาพาเข้าไปดูก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นดอกสาระค่ะที่เขาหล่นอยู่ใต้ต้นสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นดอกสาระ เห็นไหมคะดอกสาละ สวยมาก นี่ ต้นดอกสาละ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือใต้ต้นต้นดอกสาละ ดอกที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้และปรินิพพานเนาะ ดูสิ ดอกของเขาหล่นตามพื้นต้นเยอะมาก เนี่ยค่ะ ต้นของเขา ก็จะเป็นดอกก็เต็มมากเลยเยอะมาก ใครสนใจหรือใครอยากชมความสวยของเขา อ่า มาได้นะคะที่วัดหนองม่วงไข่ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดที่เขากำลังควบคุมอยู่ ก็ผ่านๆมาก็ขับรถมาดูก็ได้ค่ะ อยู่ข้างๆวัด ก็มาตอนช่วงที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ ดูสิสวยมากเลยค่ะ ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ต้นมันเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ มีเยอะมากเลยนี่ต้นหนึ่ง ต้นดอกสาระสวยมากค่ะ นี่คือเวลานะตอนนี้ก็คือประมาณหกโมงครึ่งของอ่าเมืองไทยนะคะ คืออากาศคือแดดแดดจ้าแล้ววันนี้คืออากาศร้อน ก็ เนี่ยค่ะ ยังมีอีกต้นหนึ่งนี่สวยมาก แต่ว่าอยู่ในวัดอีกต้นหนึ่งในวัดก็สวยมาก เดี๋ยว Maruko พาเข้าไปดูนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับkanmarukoด้วยนะคะ โอเคเราไปเข้าไปดูในวัดกันค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า สถานที่ก็ที่จะเป็นที่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยเขาเรียกหนองหลวงเนาะหนองที่เนี่ยจะเป็นหนองยาวมากแล้วก็ใหญ่เป็นใหญ่มากแล้วก็ยาวมากค่ะคือถ้าขับรถหรือว่าวิ่งออกกำลังกายนี่ก็คือแบบว่าฟินมากอะค่ะประมาณ เท่าที่ Maruko เช็คดูก็จะประมาณสองกิโลหรือสามกิโลโดยประมาณนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เหมียวจ้าง เงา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  ไป ใส่ผ้าปิดจมูกหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นโควิดนะ หืม เหมียว นี่อีกตัวหนึ่งเหมียว นี่ Maruko ก็พามาชมความงามของดอกสาละแล้วก็บริเวณรอบๆวัดของอ่าวัดหนองม่วงไข่ก็ได้บรรยากาศฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับkanmaruko ด้วยนะคะแล้ว Maruko ก็จะพาไปเที่ยวตามสถานที่ที่น่าสนใจหรือว่าจุดท่องเที่ยวหรือว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เงียบมากเลยก็จะเป็นช่วงที่ได้โอกาสของ Maruko นะคะฝากด้วยนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับkanmaruko ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกลับกันดีกว่าค่ะ